สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวหอมกับข้าวใหม่จะมา
ที่
ดูพิพิธภัณฑ์ก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปดูนางเงือกเป็น
เป็นอะไรเป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
ใช่
อันนี้เรากำลัง
แล้วก็เป็น
ทางไปนะ
วันไหลเรือไฟวันสุดท้ายด้วย
ใช่ เรากำลังไปนะตอนนี้ ทางนี้เป็นทางออกเพื่อนพี่หอมชอบเข้าไป ถึงแล้ว
อันนี้คือที่
พิพิธภัณฑ์
ใช่
เราขึ้นมาดูนะคะ
ใช่
อันนี้เป็นพระธาตุพนมประวัติของพระธาตุพนมใช่ไหมคะไม่
ใช่
นี่ตอนนี้ถึงอุโมงค์ปลาแล้วนะคะ
งั้นข้าวไหวก็
มาดูปลา <laughs> ใช่รอนางเงือก
ใช่งั้นก็ไปอีกฝั่ง
ตอนนี้คือเรารอนางเงือกและแต่ละคนคือคนเยอะมาก
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงการแสดงเขาก็เลยยังไม่ค่อยมากัน
ใช่ ใช่
นี่ปลาตัวใหญ่มาก
งั้นไหวก็เฝ้าดูอยู่
ใหญ่มากเลย ใช่ <laughs> นี่ผมก็เฝ้าดูเหมือนกัน คนเยอะมาก
ใช่
เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยที่เขาแสดงโชว์
ใช่เพราะว่าเขาแสดงมาแล้ว7 วัน
ใช่ นี่เราก็รอไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่จะมา อันนี้คือข้าวใหม่ขึ้นมาแล้วอ่ะ ข้าวใหม่มองไม่เห็น
ใช่ งั้นไหวก็ไปบีบหน้าพี่หอมต่อ
ใช่ นี่ปลาอยู่ข้างหลังแบบว่ายวนๆเลย รอนางเงือก เรามาก่อนเวลานานมาก
ใช่งั้นก็ลงจอ
ใช่ นี่ ว้าว นางเงือกกำลังใส่หางอยู่
แล้วก็เจอมนุษย์กบด้วย
มันกบอ๋อ <laughs> ใช่ นักดำน้ำจะลงมาก่อน แต่ว่ายังไม่เห็นเลย นี่ไง นักดำน้ำมาแล้ว เขามาเอาออกซิเจนวางไว้นะคะ แต่ข้าวหอมก็มองไม่เห็นหรอก
งั้ นแม่ก็บอกว่ามนุษย์กบ
<laughs> นี่ ว้าว นี่เขาก็ติดตั้งอยู่นะ เขาติดตั้งถังออกซิเจนให้นางเงือกนะคะ
ใช่เหมือนน้ำวนเลย
ใช่ ข้างบนเป็นฟองๆเลย นี่นางเงือกลงมาแล้ว คนแรกสวยมาก นี่นักดำน้ำขึ้นไปแล้ว นี่อันนี้เขาวอร์มอยู่นะ นี่เขาลงมาแล้ว ว้าว เขาใหม่คือ ไม่ใช่สิ ฉันเอง อุ้ยนางเงือกสวยมาก
ใช่
สวยมาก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 
ใช่
นี่พี่นางเงือกลงมาทักทาย
ใช่
แล้วก็ขึ้นไป วู้ ทำได้ไงอ่ะ นี่แต่ละคน
ค่อยจะฝึกจุ๊บใต้น้ำ
<laughs> นี่เขาขึ้นไปหายใจแล้ว สวยมาก
แต่ว่าอยากหายใจในน้ำ
<laughs> จะหายใจทำไมแล้วในน้ำ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ